สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับอ่าวันนี้บ่าวเข้มสิพามาเบิ่งราคางัวอยู่ที่อ่าบ้านโนนครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเพิ่นว่ามีงัวเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดราคาพะนะว่าก็ได้เดี๋ยวบ่าวเข้มสิพามาเบิ่งครับอ่ามาชมกัน
มามามาสบมือเร็วโบมานี่โบเร็ว
มาเบิ่งครับอันนี้งัวของอ่าเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นแนะนำตัวแล้วกันครับอ่าพ่อชื่อว่าไงครับ
นายประสบไปพบครับ
อ่านายประสบไปพบหรือ
เออหมู่สี่ตำบลลำปางครับ
พ่อ พอลอยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อ่า นี่ครับเพิ่นว่ามีงัวที่
ชื่อจริงประสบไปพบ
<laughs> เพิ่นว่ามีงัวสิเปิดราคาไอ้
เออ
ตัวตัวใดแน่เนาะครับเนี่ย
นี่แล้วคู่นี้แล้วเนี่ย
เอาคู่เลยบ่
เออเป็นคู่นี้ละ
อ่า เดี๋ยวผมทายกันเนาะ
เออเธอคู่นี้ละเนี่ย
อ่า ตัวเถิกนะครับเนาะ
เออเอาเลย
ตัวเถิกคู่นี้
ลงมาเลยเนี่ยคู่นี้ละเนี่ย
อ่านี่ตัวเถิกเอามึงตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้กับตัวเถิก
เออ เลย
อ่า คู่นี่เนาะครับเนาะ ขายที่จักบาทว่าห้องไว้หลายปานใดเนี่ย
โอ้ยห้องไว้หกสิบแล้วเนี่ย
ห้องไว้ที่หกสิบ
เออเนี่ย
อ๋อ มันเหลียวไปเห็นนะ
เออหกสิบมาละ
อ่าห้องไว้ที่หกสิบนะครับเนาะ
เออ
ว่ามันออกมาข้างนอกได้บ่เนาะ ออกมาย่างนี่ได้บ่อ่า ห้องไว้ที่หกหมื่นบาทตัวนี้ โอ้ มันอยู่ในคอกจังเลย
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
อ่า นี่ครับ นี่เห็นอยู่ฟังนี่ อันนี้หนึ่งตัว ตัวนี้ก็
เดี๋ยวบ่
อ่า นี่ครับ อันนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งเพิ่นตัวนี้อายุหลายปานใดหรือบ่ครับตัวนี้
อายุเนี่ย
แม่น
อันตัวนี้สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือน
ตัวนั้นสิบห้าเดือน
อ๋อ อีกตัวหนึ่งสิบห้าเดือนที่โอ้ตัวแดงพุ่นไหมงามตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็สิบห้าเดือนนะครับเนาะ ตัวอยู่ใกล้ๆมอๆนี่สิบแปดเดือนเนี่ย
อืม
อืม
อ่า
อีกตัวหนึ่งสิบห้าเดือน ตัวนี้สิบห้าเดือน อ่า ห้องคู่กันที่หกหมื่นบาทเลย
แมน
อ่า ห้องคู่กันที่หกหมื่นบาท โอ้มันออกมายางว่าได้
เดินเด้อ
จะได้ไม่ค่อยสิออกมายางได้มามันอยู่ในขอกนั้นบ่ออกมาติเลย
โอ้ยว่ามาถ่ายยามเมื่อ
เออยางมาเหมือนกันน่ะหันหน้าเหมือนกันน่ะโอ้ยว่าหันออกมาเลย
โบมานี่มานี่โบโบ
เออ
โบโบโบ
อ่า นี่ครับ อันนี้เป็นงัวผูสำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะเที่ยที่แล้วบอกว่าให้บ่าวเข้มไปหางัวผูให้เนี่ยอ่า นี่ครับบ่าวเข้มมาเมืองไห้แล้วกะงัวผูอ่าตัวสีแดงๆนี่ครับ อายุสิบห้าเดือนห้องไว้ที่สามหมื่นบาทเนาะ ตัวละสามหมื่นบาทอ่าสองตัวคือว่าผู้ใดอยากซื้อยกแพ็คคู่เลยก็ได้ อ่า ราคาที่หกหมื่นบาทครับ มา <laughs> มาเบิ่งทางพี่ก่อน อ่า ตัวนี้มันอาจสิบ่ในอ้วนมาไหนเพราะว่ามันอยู่ในนี่เนาะ
ช่วงช่วงหน้าแล้ง
อ่า ช่วงหน้าแล้งเลยบ่ทันได้อ้วนปานใดนะครับ นี่ตัวนี้ก็คือกัน แต่ว่าตัวนี้เหลียวบ่เห็นปานใดมันอยู่ข้างในโพด <laughs>
ก็เหรอเออแจ้งอยู่แต่ว่า
เออ
เงินเดียว เงินเดียวนั่งสีนวลเนี่ยยิ้มหาเนี่ย
เอาเดี๋ยวออกนี่ตัวนี้ก็เปิดบ่เนี่ย
เออ
อ่าตัวแม่บ่
ตอนนี้ยิ้มหาเนี่ย
ตัวแม่โอ้ยมันคือยืนเรียงกันดีเถอะเนาะเดี๋ยวบ่เห็นสัดส่วนอย่างจักแนวเลย
โอ้ยทำลูกกันนาดพอแล้ว
เออ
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 มาก็มาพร้อมกันเบิดเนาะกัน
เออบ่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 มาพี่บ่ บ่เอ้ยบ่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 
เออมันก็เลยบ่ได้เห็นทีละตัวเลย
เออ มากับมานำกัน
มันก็มายืนมาเรียงหน้าพร้อมกันเบิดครับ
บ่เอ้ยบ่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 
อ่ะตัวนี้ตัวแม่นะครับเนาะ อ่าตัวนี้ตัวแม่ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ไป
ไอ้สีนวลตีเนี่ย
สี
เออ
อ่าห้องไว้หลายไปได้ครับตัวเนี้ย
นวล
นั่งสีนวลยิ้มหาตัวนี้
อ่าห้องไว้ที่ยี่สิบห้าเนาะอ่าตัวนี้ห้องไว้ที่สองหมื่นห้าพันบาท อืมอายุหลายไปได้แล้วครับตัวเนี้ย
อายุเนี่ย
แม่น
ได้สิบหกเดือนตัวนี้
สิบหกเดือนแม่นบ่อ่าสิบหกเดือนโอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นไถ่บ่เห็นนั่นมันมันมันเข้าไปได้บ่เนี่ยซนบ่เนี่ย
บ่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 
ซนบ่ขันยางเข้าไปข้างในเนี่ย
บ่บ่บ่สุด
บ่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 ยาเนี่ย
อ่า อ่านี่ครับตัวแม่ตัวนี้เนาะห้องไว้ที่สองหมื่นกับห้าพันบาท
เนี่ยเนี่ยมาเห็นเขาเล่นว่าทายเขาเนี่ย
อ่า โอ้ สำนัดกันมาตัวนี้แม่มึงยืนเรียงหน้ากระดานกันเลยโอ้ <laughs> มีแต่ผู้อยากออกเนี่ยมีแต่ผู้อยากออกทีวีเนี่ย อ่านี่ครับตัวนี้ห้องไว้ที่สองหมื่นกับห้าพันบาทเป็นงัวแม่งัวแม่สาวครับอ่ากระโตใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ขนาดสิประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่ดอกนี่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบได้อยู่ครับตัวนี้
ถามแล้ว
อืม อ่า นี่ครับงัวแม่สาวเนาะอ่านี่นี่ตัวแพ็คคู่ครับตัวนี้เป็นตัวผู้ที่เพิ่นว่าไว้ว่าหันนี่ละ อืมนี่ มันเปิดราคาไว้อยู่สามตัวครับมีแม่สาวหนึ่งอ่าสี่สองหมื่นกับห้าพันบาท เดี๋ยวไปเมืองข้างในบ่ได้มันคอก <laughs> มันค่ามัดกันไว้อยู่เนาะเลยบ่ได้เบิ่งท้ายมัน
นี่เขาเอาหัวอันหนามาเหมือนละเนี่ย
เออเอาตัวนี้หันหน้ามาเรียบร้อยแล้ว
มาหนามาเหมือนแล้ว
อ่ามาพร้อมกันแล้ว
เออ
อ่าตัวนี้ก็ห้องไว้ที่สามหมื่นบาทด้วยกันครับ
เอาลงคู่บัวมาแล้ว
<laughs> นี่นี่นี่ตัวนี้ใครงามเนาะตัวนี้
อืม
ยังบักโบ้ตัวนี้
โบ
เออโบ้เนี่ย
โบน้อยเออนายโบนาย
อ่าแลมโบ้น้อย
นี่ละสิบห้าเดือนเนี่ย
โบ
เออนี่ก็ตัวใหญ่อืม ไปเมืองทางในได้บ่เมืองไทยมันได้บ่เนี่ย
เขาเขาได้เขาไปรถแต่ว่าไปไก่ตัวแดงตัวนั้น
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าจะไปไกลไอ้ตัวแดง
จักแล้วบ่ได้สนเนาะ
เนี่ย
<laughs>
ตัวแดงตัวนั้นนะ ตัวแดงตัวแดงตัวนั้นนะไม่ใช่เขาไปไก่มันตัวมูนี่ว่าให้
อ่านี่ครับ เตี้ย โอ้หมู่นี่บ่ให้เห็นบ่
ว่า เออ
จักแล้วเดี๋ยวมายืนเรียงหน้ากระดานกันเนี่ย <laughs> เออจะว่าเรียกหน้ากระดานดูเฮ็ดหน้าซ้อนอยู่เนี่ยอ่านี่นะครับอืมสำนัดกันมาถ่ายรูปไปได้ไหม
เขาอยากต้องอยาก
นั่นน่ะเอาย่างเข้าไปนี่ก็ได้แม่นี่ว่าให้เด้
เออ เออมันบ่ให้ก็เดี๋ยวมึงอยู่นี่แหละ
เออ
อ่านี่
เออบ่มาเนี่ย
ก็งามงามอยู่ครับตัวนี้
มานี่ มานี่บ่
อ่านี่อันนี้บักโบ้พะนะว่า อันนี้บักโบ้เป็นตัวผูกันครับหนังหนาตัวใหญ่โครงสร้างดีครับ หน้าตัวใหญ่อ้วนๆมึงหน้ามันครับหน้าก็ใส่ได้ครับ อ่าตัวนี้
นายนี่นายเป็นตาได้นั่นได้โบนั่นนั่งสีนวล
อ๋อบักนี้บักแฟนตาเนาะ
นายนี่เป็นตา
อ่านี่ครับสำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะที่บอกว่าหัน กะราคาบ่แพงหรอกครับตัวละ สามหมื่น บาทเนาะตัวผู้สองตัวตัวละ สามหมื่น บาทอ่าแต่ว่านี่ก็ตัวแม่แม่สาวน้อยห้องไว้ที่ สองหมื่นกับห้าพัน บาท นี่งัวอยู่ที่มหาสารคามครับอยู่อำเภอวาปีปทุม นี่เอาบัดนี้ผู้ใดสนใจบัดนี้พ่อติดต่อเบอร์ใดได้บัดเนี่ย
ตัวพอเนี่ยพอลอย
อ่ามานี่พอลอยมีเบอร์โทรบ่
นี่นี่
อ่าเอาเบอร์ใดได้ครับบัดเนี่ย
เราเป็นคนพิการเหรอ
อ่า <laughs> เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดห้า
อ่ามาศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
เก้าหนึ่งเก้าห้า
เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับเนาะเบอร์ของพอลอยนี่ผู้ใดสนใจพี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามมานุ่งได้ มาต่อรองราคามึง นี่ครับงัวผู้สองตัวอ่าแล้วก็งัวแม่อีกตัวหนึ่งเนาะเพิ่นว่าไว้จังซี่ แต่ว่าหมู่ที่เหลือก็มีหลายตัวอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อน
ว่าเหมือนแปดตัวนี่ว่าได้ไหม
<laughs> มีหลายตัวอยู่แปดตัวน่ะว่าแม่นว่าเรามันสิฮอดสิบพุ่นติน่ะ <laughs> แต่งัวน้อยก็ไปสองสี่แล้วเด้อ อ่านี่ครับเพิ่นเอาไว้หลายตัวอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้มันใหญ่ก่อน อ่าเพิ่นเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่ก่อนพะนะก็มามึงชุดนี้ก่อนละกันครับชุดงัวหนุ่มงัวสาว อ่ามึงงัวหนุ่มงัวสาวที่ ที่จำหน่ายจ่ายแจกออกไปนี่ละ <laughs> อ่านี่ก็อีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่งอันนี้ยังบ่ได้เปิดราคาดอกเพิ่นว่าเดี๋ยวให้มันใหญ่ให้มันเป็นตะมึงก็นี่กัน
นั่นนั่นท้ายเอานั่นนั่นนี่เก็บ
ถ้าถ้าอยู่มัน
เออ
นี่เก็บ
จะได้ใช้ลูก
นี่เก็บนั่นท้ายเอานั่นโอ้
อ่าเออนี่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 อันนี้อันนี้บักโบนี่ไปบักยืนน้ำกันนี่เนาะ
เออ
อ่าตัวยืนอยู่ตรงกลางครับนี่แหละที่เพิ่นว่าไว้ราคาดีสามหมื่นบาทเนาะตัวนี้ นี่ก็โตอีกแม่หนึ่ง นับอยู่นี่มันเป็นสิบเป็นตัวนี้ไหม <laughs> มันหลายก็นี่ตัวนี้ เออ อันนี้ก็งัวน้อยกันครับ
ต้องครับตำรวจนี่มาไทยเจ้าที่มันต้องไปตำรวจหน่อยนี่
กะมึงไหวก่อน <laughs> อ่าตัวนี้เอามามึงไหวก่อนนี่สิเอามาเป็นประกอบครับเอามายืนประกอบมายืนประกอบไว้ตัวนี้ นี่ตีละครับตีเพิ่นเปิดราคาไว้เนาะตัวนี้ กะมามึง กะเพิ่นก็มีอยู่หลายตัวอยู่ นี่ งัวหนุ่มตัวนี้สิบห้าเดือน กะตัวใหญ่ดีครับหนังหนานี่มันข้างหน้านี่
บอกกับมาบางดีดีนี่บอก
เออตัวนี้มาเสนอนี่เลยนี่หัวหน้ามายืน
ก่อนยูทูบ
เรียงหน้าเลยนี่
ไปนั่งเบิ่งเนี่ย
อ่านี่ครับตัวนี้เนาะอายุสิบห้าเดือนกะตัวใหญ่โครงสร้างดีหนังหนาดีครับ มึงหน้าหน้าตากะรอเราโอ้ อ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เพิ่นว่าไว้อันนี้อายุสิบแปดเดือนกับตัวใหญ่กันครับกะประมาณร้อย ร้อยห้าสิบได้อยู่ดอกนี่ความความสูงเนาะ กะประมาณร้อยห้าสิบได้ อืมมีหลายตัวหลายตัวครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ว่าหันละ กะมามึงมาชมได้มาต่อรองราคาเพิ่นได้ครับ อืม นี่โอ้หลายตัวอยู่ อันใดแพ็คคู่ นี่เป็นไปได้ก็ออกแพ็คคู่ละอ่านี่นี่มาเห็นแล้วนี่ตัวนี้ตัวแม่ อ่ะ มึงหนามึงไงด้านขางมึงก็นะ นี่ครับตัวแม่เนาะ นี่มึงสะดือมันก็สะดือก็บ่ย้อนครับ นี่มึงหนาไว้ อ่า นี่ครับมึงสะดือ อาจสิมืดแน่จักหน่อยเด้อเดี๋ยวบ่เห็น เพราะว่ามันก็ค่ำๆมืดๆแล้วล่ะแต่บ่าวเข้มมาเมืองตอนบาดมันค่ำแล้ว เนาะ <laughs> นี่ครับมาเมืองบาดมันค่ำแล้วตัวนี้เป็นห้องไว้ที่สองหมื่นกับห้าพันบาทนะครับพี่น้อง อ่างัวสาวครับงัวสาวแม่นี่เนาะก็ ภาพอาจสิบ่ชัดปานใด <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในคอกแล้วมาบัดค่ำมาบัดค่ำมันก็เลยอาจสิบ่ชัดเนาะ กะมึงเอาพิจารณาเอาแล้วกันครับ อ่ามามึง อืม นี่เด้อ เอาเอาเป็นเบอร์ผู้ซอยลำไยบ่คั่นน่ะ <laughs> เอาว่าให้เป็นเบอร์พอลอยติ <laughs> เอาพอลอยบ่มีโทรศัพท์เนาะเป็นเบอร์เอาเบอร์ที่ให้ไว้มันเป็นเบอร์ผู้ซอยลำไยนะครับเนาะ อ่านี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองราคามึงได้ อ่า ครับผมขอบคุณครับ